หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งกาดนะพัทยานะครับ นี่โอ้โหเรามาเจอร้านหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกป๊อกตอนนี้คนรุมเต็มร้านเลยดูดิด้านหลังด้านหลังโอ้โหคนเต็มเลยนี่ นะ จะเรียกว่าเป็นพ่อค้าใจบุญก็ได้นะ ขายแค่ 20 บาท พิเศษ 25 เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 20 บาทขนาดไหน 25 ขนาดไหนนะโอ้โหรับรองว่าจุกแน่นอนนะ ไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูได้เลย ไปเดี๋ยวตามกันเข้าไปเลยนะครับ นี่ โอ้โหคนลุมคนลุมนี่ดูคนดูคนเห็นไหมนี่นี่นี่ ล้อมซาเล้งล้อมซาเล้ง
ครับผม
นี่คือป๊อกป๊อก20 บาท
เป็นเครื่องไหม
ของลุงสองราคา20กับ20กับ25เนาะ
เริ่มต้น20
20 บาท ในถุงเท่าไหร่ครับลุง
25ครับ
25 บาท พิเศษใช่ไหม ปกติถุงละ20
ครับผม
ถ้าพิเศษ25
ครับ แห้งเส้นใหญ่แล้วก็ มีเกี๊ยว
แห้งเส้น บะหมี่เกี๊ยว
มี เกี๊ยวเส้นขาว
มีขาวเกี๊ยว
มีขาวเกี๊ยว
ครับ
น้ำ แห้งเส้นใหญ่
ครับผมธรรมดา
อันนี้ลุงขายกี่ปีแล้วครับ
20 กว่าปีมั้งครับ
20 กว่าปี
ครับ
ไม่ขึ้นราคาเลย
ครับ
ธรรมดา20พิเศษ25นะร้านนี้นะ ดูหมูแดงหมูแดง นี่
ปรุงเครื่องไหมหนุ่ม
อันนี้มากินบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
บ่อย <laughs> เป็นไงคุ้มไหมคุ้มราคาไหมคุ้มเงินไหม25 บาทเหรอพิเศษใช่ไหม วันนี้เราก็มาอยู่ที่พัทยา ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลุง
ทุ่งกาดครับ
ทุ่งกาด
ครับ
บางละมุงบางละมุงนะครับ
เขตบางละมุงทุ่งกาด
เขตบางละมุงทุ่งกาดนะครับ ขายอยู่หน้าเซเว่น
ไม่ใช่แหลมเลยเนาะ หรือว่าแหลมแถวนี้
ฮะ
เขตแหลมเหรอ
เขตแหลมเหรอ
ของเขตบาลแหลมเนาะแถวนี้เนาะ
อ๋อของเทศบาลแหลม ลุงก็จะมาจอดที่นี่10 โมงอ่ะลุง
ประมาณนั้นนะครับ
10 โมงเช้านะครับ
2 วันหายไปไหนไปถึงงาน
มันมาไม่ถึงก็มีหยุด
หมดก่อนก็มี
เหนื่อย เหนื่อยก็หยุด
ก่อนนะ
ครับ
โหลุงขายที่ไหนมั่งนี่
ขายอยู่ ซอยหน้าบ้านนะครับตอนเช้า
อ๋อ
สีอยู่ลงโป๊ะนี่
ลงโป๊ะ
ครับ
แบบนี้พิเศษใช่ไหมครับ
ธรรมดา
ธรรมดา นี่ 20 บาท
20 มีสองสาขาสาขาหนึ่งอยู่ลงโป๊ะแฟนขายยายขาย
อ๋อ มีสองสาขา
ลงกูไหม อะไรไหม
ผมจะสั่งไอ้พิเศษ มีเหลืองพิเศษ
ใหญ่โฟหรือใหญ่ธรรมดา ใหญ่โฟนะ
เดี๋ยวผมมีเหลืองพิเศษใส่ถ้วยเลยนะ มีถ้วยไหม
ไม่เกิดช่วย
โอเค ไม่เป็นไร ถ้วยไหนก็ใส่ มาแล้วต้องกิน
ถ้านั่งกินต้องไปนั่งของยาย
เดี๋ยวเรามากินมีเหลือง
ลงโป๊ะ
ไม่เป็นไรครับผมหาสถานที่เหมาะๆแถวเนี้ยแหละ
ตามอัธยาศัย
เดี๋ยวหาแถวเนี้ยแหละ เดี๋ยวกินแถวเนี้ยแหละ ทำให้เหมือนบ้านเจ้าของ <laughs> นี่มีเกี๊ยวด้วย เปลี่ยนแล้วเป็นหมี่เหลืองเกี๊ยวดีกว่าหมี่เหลืองเกี๊ยวนะ ชามหนึ่ง พิเศษเดี๋ยวเรามาดู เหตุผลที่เรามาว่า พิเศษ25 บาทจุกแค่ไหนนะ นี่ ตั้งแต่มายังเห็นลุงทำไม่หยุดเลย
เสร็จแล้วครับ
<laughs> นี่ ลุงขายได้ไงราคานี้ทำไมไม่ขึ้นราคาของแพง
พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้
ครับ
ทำบุญไปในตัว
ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
โอ้ยมาฐานแล้วลงขายอยู่นี่นานแล้ว
ใช่ไหมกินบ่อยไหมครับ
บ่อยอยู่แต่บางครั้งก็เกือบจะไม่เห็นอ่ะเพราะว่าหมดก่อน
หมดก่อน <laughs> บางทีมาไม่ทันหมดก่อน
หมดก่อน
นี่เป็นรถป๊อกๆเลยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆของแท้ อันนี้ของผมป่ะ มีเกี๊ยวมีเกี๊ยว ได้ นี่เราสั่งพิเศษเดี๋ยวมาดูพิเศษเท่าไหร่นะลุง25ลุงใส่เกี๊ยวเหมือนประชดใครเลยให้เยอะเกินไปป่ะ โอ้เต็มชาม ครับผม นี่ทำมาต่อของเรา น้ำครับ
สีขาวพิเศษลูกชิ้นหนึ่งค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปกินของเรากันนะครับ
3 2 ไปครับ
25 บาท นี่เราสั่งมาแล้ว25 บาทถ้วยนี้ทุกคน ดูบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง แต่ นี่นะให้ดูแบบจุกๆโอ้โหนี่อะไรเนี่ย คุณพระช่วย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย25 บาท เนี่ย อันนี้คือพิเศษนะ25 บาท ถ้าไปสั่ง40นี่จะไม่ล้นถ้วยเลยเหรอ <laughs> ห้ามสั่งนะ40ให้ดูเกี๊ยวก่อนโอ้โหชิ้นใหญ่มากนะ ก่อนอื่นขอชิมน้ำซุปก่อน นี่ นัว นะมาอันนี้ไม่ต้องปรุงเครื่องเลยกินแบบไม่ต้องปรุงเครื่องเลย นี่ เต็มปาก ร้อน
เคี้ยวหมูเต็มปากพูดไม่ได้ใช่ไหมพี่
หมูสุกๆเคี้ยว เส้นมีความหนึบหนึบ มีเหลืองอร่อย ไม่รู้จะถูกไปไหน เดี๋ยวลองกินหมู นุ่ม อร่อย บอกให้เลยว่าอร่อย หมูเขานุ่มมากตากล้องน้ำลายไหล
น้ำลายไหลครับคือน้ำลาย
กินอร่อยไปป่ะเนี่ย อร่อยจริง นะลุงก็จะมาที่ทุ่งกาดนะตอน 10 โมงนะครับ หน้าเซเว่นเลย เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ เยอะมากทำไงจะกินหมดวันเนี้ย
พี่เชื่อไหมบะหมี่2ก้อนแล้ว25 บาท
มีเกี๊ยวอีกเนี่ย
เออ
ไม่มา กับไม่มาเห็นไม่เชื่อสายตาตัวเองนะนี่ อันนี้เชื่อเลย นะ ก็ ฝ่าย1 ล้าน เป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ เต็มไปหมด ลุงจะขายทุกวันนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลุงจะขายทุกวันนะ ตั้งแต่10 โมงที่ ทุ่งกาดนะครับบางละมุงนะครับ ก็ถ้าใครจะมากินก็นะราคานี้บอกให้เลยว่า หาที่ไหนไม่ได้เดี๋ยวขอตัวหลังไมค์ก่อนไม่ไหวแล้วเยอะมาก เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย